เวลาเพื่อนๆซื้อโน้ตบุ๊กเกมมิ่งสักหนึ่งรุ่นนะครับ หลายๆ คนก็คงดูในส่วนของแบรนด์เป็นหลักนะ แบรนด์ที่เรารู้จักเนี่ยบางทีจะคุ้นเคยเลือกซื้อง่ายนะครับ แต่วันนี้ผมอยากแนะนำอีกสักหนึ่งรุ่นและ 1 แบรนด์นะครับที่ถ้าเป็นผู้ใช้โน้ตบุ๊กทั่วไปอาจจะไม่คุ้นเคยกัน แต่ถ้าเป็นผู้ใช้คอมพิวเตอร์นะครับพวก PC DIY น่าจะเคยได้ยินแบรนด์ Gigabyte ใช่ป่ะครับ เพราะว่า Gigabyte เนี่ยเป็นผู้ผลิตจากทางไต้หวันที่ผลิตทั้งการ์ดจอเมนบอร์ดและอุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงพวกกลุ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับและเมื่อเขาผลิตอุปกรณ์อื่นได้ทำไมเขาจะผลิตโน้ตบุ๊กไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นโน้ตบุ๊กที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่เขาเน้นเรื่องของเกมมิ่งด้วย ตอนนี้จะเห็นเป็นรุ่นที่เป็นเกมมิ่งเป็นหลักเลย อย่างเครื่องนี้ครับ ตัวนี้ Gigabyte หรือเรียกสั้นๆว่า AORUS 16X นะครับรุ่นปี 2024 ที่ผมต้องเน้นว่าปี 2024 เพราะว่ามันมาพร้อม CPU ที่เป็น Core i Generation ที่ 14 นะครับและ body ต่างๆเนี่ยยกเครื่องจากรุ่นก่อนมากพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าดีไซน์ต่างๆเนี่ยสำหรับผมรู้สึกว่ามันแตกต่างจากรุ่นก่อนนะครับ ไม่นับพวก G5 G6 นะ อันนั้นก็จะเป็นกลุ่มโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่เป็น value แต่ตัวเนี้ยถ้าเป็น AORUS ซีรีส์ 16 หรือ 17 ที่ลงท้ายด้วย X เนี่ยจะเน้นเรื่องของ performance มากเป็นพิเศษ เพราะ CPU เองก็เป็นรหัส SX ดีไซน์เกมมิ่งต่างๆ และเน้นเรื่องของชุดระบายความร้อนนะครับ ดูภายนอกก่อนนะครับ จะเห็นว่าด้านนอกเนี่ยเรียบๆนะครับ สีเขาจะเป็นแบบออกน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับ แล้วก็วัสดุหลักเขาจะเป็นสไตล์ metallic นะครับ ก็คือเป็น metal เป็นอลูมิเนียมนะครับทำให้วัสดุตัวเครื่องเนี่ยมันดูหรูหรามากขึ้น แต่ในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆมองแบบผ่านๆนะก็คงดูไม่ออกนะว่าเครื่องนี้คือเกมมิ่งโน้ตบุ๊กอันนี้ถือว่าเป็นอีกไฮไลท์หนึ่งเพราะว่าโน้ตบุ๊กเกมมิ่งทั่วๆไปบางทีมันดีไซน์ดูเกมมิ่งจ๋าแต่ตัวนี้ก็จะไม่ดูเป็นเกมมิ่งจ๋าจนเกินไปทำให้เพื่อนๆที่ซื้อไปเน้นเล่นเกมด้วยเน้นทำงานด้วยสามารถตอบโจทย์ได้นะครับวัสดุด้านหลังก็เป็นอลูมิเนียมมีรอยนิ้วมือติดได้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมว่าเช็ดง่ายนะแล้วก็มีลายสะท้อนด้านหลังนะครับรูปนกกำหมัดนะแต่คนชอบเรียกนกกำหมัดก็คือโลโก้ของ AORUS เขานะครับแล้วก็ข้างบนนะครับจะมีคำว่า AORUS นะครับตรงนี้ตัวเครื่องหนักอยู่ประมาณ 2.3 กิโลกรัมนะครับไม่ได้หนักจนเกินไปนะผมว่าถ้าเทียบขนาดหน้าจอ 16 นิ้วก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการพกพาการใช้งานต่างๆนะครับมาดูพอร์ตการใช้งานนะครับผมขอเริ่มที่ด้านหลังนะครับด้านหลังมีความลับนิดนึงนะครับนอกจากช่องระบายความร้อน 2 ช่องตรงนี้นะครับบริเวณตรงกลางเนี่ยก็จะมีตัวไฟ RGB ที่เป็น light bar นะครับมี 2 เส้นนะซ้ายขวาและตรงกลางจะมีไฟ RGB ที่เป็นโลโก้ของ AORUS ด้วยเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับจะมีโลโก้ส่องมาบริเวณด้านหลังตัวเครื่องนะครับอันนี้ถือว่าแตกต่างและไม่เหมือนใครนะครับพอการใช้งานทางด้านขวานะก็มีช่องระบายความร้อนนะครับ USB Type A USB Type C นะครับตัวนี้จะรองรับ PD Charge 100 วัตต์ สามารถใช้อะแดปเตอร์ PD แบบ Type C เนี่ยชาร์จได้นะครับ แล้วก็ Micro SD Card Reader จริงๆ น่าจะใส่ SD Card Reader ตัวเต็มเลยเนอะแต่ก็โอเคครับสำหรับใครที่ใช้พวกกล้อง GoPro กล้อง 360 อะไรเงี้ยก็ใช้ Micro SD Card Reader ตัวนี้ได้ Audio Jack Combo 3.5 มิลนะครับ อันนี้ก็มาตรฐาน ด้านหน้าไม่มีอะไรครับ ด้านหน้าเนี่ยผมให้ดูดีไซน์นิดนึงเขาจะมีการซ้อนร่องไว้นะครับเนี่ย มีการซ้อนร่องไว้ ผมว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการเปิดหน้าจอการจับถือเนี่ยมันดูทะมัดทะแมงขึ้นนะ ทางด้านซ้ายของผู้ใช้นะครับ ก็มีช่องระบายความร้อนอะแดปเตอร์นะครับเป็นแบบหัวกลมมาตรฐาน พอร์ตแลนตัวเต็ม HDMI USB Type A แล้วก็ USB Type C อีก 1 พอร์ตบริเวณนี้นะครับ ด้านใต้ของตัวเครื่องนะครับ จะเป็นช่องระบายความร้อนหลัก จะมีโลโก้ AORUS อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ texture ของช่องระบายความร้อนสำหรับผมถือว่าเขามีดีไซน์ที่ไม่เหมือนใครและที่สำคัญก็คือเนี่ยยางรองเป็นตัวรูปตัว L นะครับ2จุดนะครับทำให้เวลาเราวางเครื่องเนี่ยมันมั่นคง แล้วก็ช่วยให้ Airflow เนี่ยมันถูกบีบมากขึ้นนะครับ ก็คืออากาศเย็นเข้ามาทางด้านบริเวณนี้ด้านหลัง แล้วก็อัดเข้าไปใต้เครื่องก็ระบายออกทางด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีลำโพงที่ผมบอกเลยว่าเสียงดังและก็มีมิติดีมากๆ ว่าแล้วเดี๋ยวแกะตัวเครื่องกันว่าชุดระบายความร้อนภายในเป็นอย่างไรนะครับ ผมบอกเลยว่าชุดระบายความร้อนเครื่องนี้ระบายความร้อนได้ดีแบบเกินหน้าเกินตาเลยทีเดียวครับ มาดูภายในของ AORUS 16X นะครับ พัดลมหลักๆจะเป็นพัดลม 2 ตัวตรงนี้นะครับ แต่ว่าเป็นพัดลมที่ทาง AORUS เขาให้สเปคมาพิเศษกว่านะครับ จะเน้นเรื่องของใบที่ถี่มากขึ้นทำให้ได้ Airflow มากขึ้น และก็เสียงรบกวนเนี่ยจะน้อยลงนะครับ แต่ว่าเอาจริงๆ พอใช้งานหนักๆก็จะมีเสียงรบกวนอยู่พอสมควร แต่ไม่ได้รบกวนจนรำคาญจนเกินไปนะครับ ท่อระบายความร้อนหลักนะครับ ก็จะมีวิ่งอยู่1นะครับ2 3นะครับ มีท่อใหญ่ 3 แล้วก็ 4 ตรงนี้นะครับ ลากผ่านในส่วนของ CPU แล้วก็การ์ดจอเป็นว่ารวมๆจะเป็น heat pipe ทั้งหมด 4 ท่อนะครับ แต่ว่าเป็น 4 ท่อแบบยาวนะครับ ซ้ายจดขวาทั้ง 4 อันนะครับ ในส่วนของแรมนะครับ จะมี 2 แถวที่สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับ เป็นแบบ8 กิกคูณ2นะครับ ถ้าเป็นตัวท็อปเนี่ยจะเป็นแบบตัว 16 กิกคูณ 2 ก็จะเป็น 32 กิก แต่ว่าตัวนี้ได้ 16 กิกนะครับ SSD เป็นของ Gigabyte เองนะครับ อยู่ตรงนี้ 1 ตัว แล้วก็ยังสามารถอัปเกรดเพิ่มในตรงนี้ช่องว่างอีก 1 ช่องนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ อยากแกะดูเหลือเกินเป็น Intel Wi-Fi 7 นะครับ Intel Wi-Fi 7 ก็จะเป็นรุ่นใหม่ๆของ Notebook Intel เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของ Wi-Fi 7 ทำให้ตัวสัญญาณเนี่ยมีความเสถียรมากขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถรับโหลดได้ แม้จะไม่ต่อสายแลนเนี่ยผมเรียกได้ว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันใกล้เคียงเทียบเท่าได้กับสายแลนในยุคปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับถัดลงมาด้านล่างจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ เป็น <laughs> แบบสเปคแบตเตอรี่ที่เห็นอย่างเด่นชัดมากๆนะครับ 99.2 วัตต์ hour นะครับ แบตเตอรี่มีขนาดใหญ่มาก แล้วก็ลำโพงนะครับ มีด้านซ้ายขวาขนาดใหญ่พอสมควร ตัวนี้ลำโพงให้เสียงที่ดังดี มีมิติกว่ารุ่นก่อนอย่างเห็นได้ชัด และนี่คือทั้งหมดภาพรวมของชุดระบายความร้อนของตัว AORUS 16X นะครับ มาดูภายในของ AORUS 16X นะครับ จอภาพเป็น 16 นิ้ว เป็นแบบไร้ขอบ 3 ด้าน ด้านบนนะครับ กล้องเป็น Full HD แล้ว เอ๊ะดีใจมากเป็น Full HD แล้วนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือตัวกล้องเนี่ยมีสเปคที่รองรับตัว IR Camera สามารถล็อกอินผ่านใบหน้าได้ด้วย อันนี้ก็ฟีเจอร์กล้องถือว่าให้มาจัดเต็มนะครับ สมกับเป็นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งที่เป็นระดับพรีเมียมขึ้นมานะครับ ขอบหน้าจอถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์หลักๆนะครับ เครื่องนี้ทาง Gigabyte AORUS เนี่ยเขาเน้นว่าตัวเครื่องมีฟีเจอร์พิเศษก็คือตัว AI ในการช่วยปรับแต่งตัวเครื่องนะครับ เน้นเรื่องของ frame rate มากขึ้น หรือการปรับโหมดการใช้พลังงานที่มีความฉลาดมากขึ้นนะครับถ้าลงมาด้านล่างนะครับ ปุ่ม power อยู่ตรงกลางเห็นชัดเจนเลยนะครับ และบริเวณด้านข้างก็จะมีช่องให้อากาศเย็นเข้าไปนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะเน้นถ่ายเทอากาศเย็นจากบริเวณด้านบนของผู้ใช้นะครับ รวมไปถึงช่องคีย์บอร์ดต่างๆ และก็ดึงอากาศเย็นจากทางด้านล่างใต้เครื่อง เพื่อระบายออกทางด้านข้างนะไม่ว่าจะเป็นด้านหลังหรือด้านข้างทั้งซ้ายขวาทำให้เครื่องนี้เนี่ยเขาจัดการอุณหภูมิได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวผมทดสอบไปดูกันนะครับคีย์บอร์ดยังคงเป็น feeling เดิมในส่วนของที่เป็น AORUS จาก generation ก่อนนะครับไม่ได้แตกต่าง เพียงแต่ว่าจะเน้นปุ่ม Q W E R และ A S D นะครับสำหรับใครที่เล่นเกมสาย MOBA เนอะตัวนี้เขาจะเน้นเป็นปุ่มโปร่งใสนะครับตัวคีย์บอร์ดเป็นไฟ RGB 1 โซนนะครับแต่ว่าผมว่าสีเขาปรับแต่งได้เยอะเลยนะครับ สวยงามเลยทีเดียวอันนี้สำหรับใครที่เน้นไฟ RGB ทางด้านขวาจะมีโลโก้สะท้อนแสงของ AORUS นะครับไม่ได้มีไฟนะไม่ต้องคิดว่ามันมีไฟนะครับถัดลงมาด้านล่างของ Touchpad นะครับก็มีขนาดใหญ่แล้วก็มี texture เล่นกับขอบด้านข้างของตัวที่พักมือด้วยนะครับ ทางด้านซ้ายของผู้ใช้จะมีโลโก้ Dolby Vision และ Dolby Atmos นะครับ ทางด้านขวาของผู้ใช้นะครับจะมีโลโก้ Nvidia GeForce RTX ซึ่งเครื่องนี้มาพร้อม RTX 4060 และ CPU Core i7 Generation ที่ 14 นะครับ จะเป็น CPU รหัส HX แล้วนะครับ สุดท้ายก็จะมีขอบด้านล่างนะครับ ที่มีไฟแสดงสถานะของตัว SSD ไฟสถานะการชาร์จ แล้วก็ไฟสถานะการเปิดเครื่องนะครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมภายในของตัวเครื่อง เดี๋ยวไปดูผลทดสอบกันว่าตัวเครื่องนี้ผลสอบเป็นอย่างไร และสเปคที่ขายไทยมีรุ่นไหนบ้างครับ ในส่วนของสเปคนะครับ Gigabyte AORUS 16X นะครับ บ้านเราในตอนนี้นะครับจะมีขายอยู่ 2 สเปคด้วยกันก็คือสเปคที่ผมได้มาทดสอบนะครับ จะเป็นรหัส AKG นะครับ CPU จะเป็น Intel Core i7 14650HX นะครับ จับคู่กับการ์ดจอ RTX 4060 TGP 140 วัตต์ แรมเป็น 16 GB DDR5 bus 5600 แล้วก็ SSD 1 TB จอภาพจะเป็นตัวจอ QHD หรือ 2K นะครับ ขนาด 16 นิ้ว Refresh Rate 165 Hz การันตี 100% sRGB นะครับ แล้วก็มีรองรับพวกฟีเจอร์ HDR Dolby Vision ด้วยนะครับ แบตเตอรี่จะเป็นลิเธียมโพลิเมอร์ 99 วัตต์ hour นะก็คือใส่มาให้เต็มแล้วนะครับ กล้องเว็บแคมเป็น Full HD รองรับ IR Camera และรองรับตัว Wi-Fi 7 ด้วย ตัวเครื่องมาพร้อมการรับประกัน 3 ปี On-Site Service แต่ว่าทาง Gigabyte เขาแนะนำว่าต้องลงทะเบียนก่อน จึงจะได้ 3 ปีเต็มๆ On-Site Service นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคที่ผมได้มาทดสอบ ส่วนจะมีอีกสเปคหนึ่งนะครับ เป็นสเปคตัวท็อปจะต่างกันตรงที่ CPU จะเป็นตัว Core i9 14900HX นะครับ การ์ดจอเป็น RTX 4070 TGP 140 วัตต์ RAM 32 GB DDR5 bus 5600 SSD 1 TB เหมือนกัน จอภาพเป็นจอภาพตัวเดียวกันนะครับ สเปคต่างๆเหมือนกันจะต่างที่ CPU การ์ดจอ แล้วก็ตัว RAM เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็น 2 สเปคที่ขายในบ้านเรา ซึ่งตัวสเปคตัวท็อปเนี่ยจะอยู่ที่ 79,990 บาท ส่วนตัวนี้จะอยู่ที่ 9,990 บาทนะครับ พร้อมขายเข้ามานี้แล้วด้วยนะจ๊ะ ว่าแล้วไปดูผลทดสอบกันดีกว่าว่าเครื่องนี้ผลทดสอบจะเป็นอย่างไรครับ ก่อนจะไปถึงผลทดสอบนะผมขอแนะนำซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งก็คือ Gigabyte Control Center นะครับ จะเป็นซอฟต์แวร์กลางของทาง Gigabyte AORUS นะครับ ที่สำหรับปรับแต่งเครื่องต่างๆ ซึ่งแน่นอนครับปุ่มฟีเจอร์ปรับแต่ง RGB Performance ต่างๆ อันนี้มันปกติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะมีฟังก์ชัน SSD True นะครับ ที่เช็คเรื่องของสเปคเรื่องของ Healthy ของตัว SSD ในตัวเครื่องได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์เพิ่มขึ้นมา อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นซอฟต์แวร์ในส่วนของ AI Nexus นะครับหลายคนเริ่มสงสัยแล้ว AI Nexus เนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์ที่สำหรับปรับแต่ง performance ของตัวเครื่องละกัน ปกติถ้าแบรนด์อื่นอาจจะมีโหมดที่มัน configuration เอาไว้แล้วกันเนื้อ3-4 โหมด แต่ตัวนี้ AI Nexus เนี่ยจะมีหลักๆก็คือคล้ายๆกันคือ 4 โหมด แต่ว่าตัวซอฟต์แวร์เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการใช้ AI ของ CPU เนี่ยเข้าไปช่วยประมวลผลด้วยว่า ตอนนี้ต้องปรับยังไงเพื่อลดประสิทธิภาพตัวเครื่องเน้นการใช้งานแบตเตอรี่ หรือปรับแต่งเน้นเรื่องของ performance ตัวเครื่องเวลาเราต่ออะแดปเตอร์แล้วอยากได้ performance สูงสุดปรับแต่งต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบรนด์หนึ่งซอฟต์แวร์ที่เริ่มเข้ามาใช้ในฟังก์ชันของ AI ของตัว CPU ให้ได้ประโยชน์สูงสุดด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นซอฟต์แวร์ตัวแรกที่อยากจะแนะนำกัน ในส่วนของผล test นะครับ เริ่มที่ตัว PC Mark 10 นะครับ อยู่ที่ 7,582 คะแนนก็ตาม standard นะครับ แต่ว่าตัว CPU ตัวนี้อาจจะเป็นตัวลดสเปคนิดนึงทำให้ performance อาจจะไม่ทะลุไปถึง 8,000 แต่สำหรับผมจริงๆ มันก็พอใช้สำหรับการใช้งานดูหนังฟังเพลงรวมไปถึงทำงานหนักๆสบายๆครับ คะแนน 3D Mark นะครับ ตัวนี้การ์ดจอเป็น RTX 4060 TGP 140 วัตต์เต็มๆมาเลยนะครับ คะแนน 3D Mark จะอยู่ที่ 1988 คะแนน ถ้าวัดในส่วนของ Graphic Score อยู่ที่ 1465 คะแนนนะครับ และ CPU Score อยู่สูงถึง 15,334 คะแนน SSD เครื่องนี้เป็น 1 TB PCI Express Gen 4 เป็นของแบรนด์ Gigabyte เองนะครับ อย่างที่บอกว่า Gigabyte ก็ทำอุปกรณ์หลายอย่างนะการ์ดจอเมนบอร์ดรวมไปถึง SSD ด้วยนะครับ SSD ตัวนี้ความเร็วการอ่านสูงสุดอยู่ที่ 4,841 เมกะไบต์ต่อวินาที และเขียนอยู่ที่ 4,777 เมกะไบต์ต่อวินาที ก็ตามมาตรฐานของ PCI Express Gen 4 นะครับ ถัดมาจะเป็นขอบเขตสีหน้าจอนะครับ เครื่องนี้การันตี 100% sRGB นะครับ ตามผลทดสอบจริงจะอยู่ที่ 96.1% sRGB 70.2% Adobe RGB และ 72.1% DCI P3 นะครับ ซึ่งจุดเด่นของจอตัวนี้ก็คือเรื่องของค่าความสว่างในส่วนของลูเมนนะครับที่สูงถึง 566 นะครับทำให้จอเครื่องนี้สามารถใช้งานสู้แสงได้ ก็คือสามารถใช้งานดูหนังฟังเพลง งานกราฟิกได้เล่นเกมสบายๆครับ มาในถึงไฮไลท์ของตัวเครื่องนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าเครื่องนี้เขาเน้นเรื่องของชุดระบายความร้อนเป็นพิเศษยกระดับจากเจเนอเรชันก่อนนะครับ อุณหภูมิถ้าเรา run ทั้ง CPU แล้วก็การ์ดจอไปพร้อมๆกันนะครับ CPU จะถูกตัดอยู่ที่ 80% อุณหภูมิสูงสุดของ CPU นะครับจะอยู่ประมาณ 90 องศาเซลเซียส แต่เฉลี่ยจะอยู่ที่ 70 องศาเซลเซียส ส่วนการ์ดจอนะครับจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 84.4 องศาเซลเซียสสำหรับ Hotspot แต่เฉลี่ยนะครับในส่วนของ Hotspot จะอยู่ที่ 81.9 องศาเซลเซียสหรือในส่วนของ GPU นะครับทำงานหนักๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ 71 ถึง 74 องศาเซลเซียสอันนี้สบายๆนะและถ้าเน้นใช้งาน CPU 100% ตลอดนะครับใช้งานการ์ดจอบ้างอะไรเงี้ยนะครับอุณหภูมิสูงสุดของ CPU นะครับยังคง max อยู่แค่ 90 องศาเซลเซียสแต่เฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 84 องศาเซลเซียสซึ่งถือว่าเครื่องนี้จัดการอุณหภูมิของตัว CPU 74 รหัส HX ได้เป็นอย่างดี เพราะว่าจากที่ผมทดสอบมาเนี่ยส่วนใหญ่คือ 90 องศาเซลเซียสขึ้นทุกตัว แต่ตัวนี้สามารถกดอุณหภูมิให้อยู่แค่ระดับประมาณ 90 องศาเซลเซียส เครื่องนี้สามารถจัดการอุณหภูมิได้เป็นอย่างดี ลบเสียงบ่นจากใน generation ก่อนที่อาจจะร้อนไปสักหน่อย ตัวนี้การันตีว่าเย็นใช้งานยาวๆไม่มีปัญหาครับแบตเตอรี่นะครับแม้ตามสเปคจะเป็นแบบ 99 วัตต์ hour แต่ผมใช้งานจริงๆแล้วนะครับมันใช้งานได้อยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับประมาณ 3 ชั่วโมงถึง 3 ชั่วโมงปลายๆนะครับขึ้นอยู่กับการปรับแต่งของผู้ใช้ผลสอบของเกมอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะครับตามชมกันต่อเลยครับ
Mag's empty.
I'm reloading! Throwing a stun grenade! Throwing drill charge!
So, I'll see you come evening.
Hey, wait! Of course I'll be there.
ภาพรวมของตัวเครื่องบอกเลยว่าหรูหรามาเห่าดูดีมีสไตล์วัสดุดีฟีเจอร์ต่างๆ ถือว่าครบครันมากๆโดยเฉพาะไฟด้านหลังเนี่ยผมว่ามันสวยไม่เหมือนใครดีนะครับ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็จะมีข้อสังเกตเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นตัว numpad ที่ผมคิดว่าน่าจะมีสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเครื่องมันขนาดใหญ่ อีกส่วนหนึ่งก็คือมันไม่มี MUX Switch นะครับผมพยายามหาแล้วเครื่องนี้ก็คือเขาจะมีแค่ตัว NVIDIA Advanced Optimize นะครับทำให้ตัวฟังก์ชันตัว MUX Switch ถูกตัดออกไป ในข้อสังเกตทั้งมวลนะครับ มันก็ถูกกลบด้วยข้อดีของมันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ภายนอกที่อย่างที่ผมบอกว่าสวยงามและมันไม่ได้ดูเป็น gaming จ๋าจนเกินไปนะครับ หรือในส่วนของ ตัวการระบายความร้อนแล้วกันนะครับ การระบายความร้อนเครื่องนี้สามารถจัดเต็มได้กับตัว CPU ที่เป็นรหัส HX ระบายความร้อนได้ดี แม้อุณหภูมิเนี่ยไม่ได้สูงเกิน 90 องศาเซลเซียส ถ้าพูดถึงว่าเครื่องนี้เหมาะกับใครนะครับ เครื่องนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่เน้นโน้ตบุ๊กเกมมิ่งไม่ได้ดูเป็นเกมมิ่งจนเกินไป มีสไตล์เป็นของตัวเอง มีไฟ RGB มีดีไซน์ที่สำหรับผมถือว่าไม่เหมือนใครนะครับ วัสดุดีทนทานและที่สำคัญก็คือ performance ได้และระบายความร้อนดีนะครับ ตัวนี้น่าจะเหมาะกับเพื่อนที่เน้นลักษณะนั้นได้เป็นอย่างดีก็คือแรงสวยระบายความร้อนดีใช้งานยาวๆ ได้อย่างไม่มีปัญหาครับ กับในราคาอยู่ที่ 59,990 บาท เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเครื่องตัวนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้ครับ สุดท้ายนี้ตะยูขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ